หลังจากที่พระเอกต้องการหยกชั้นยอดเพื่อนำมันมาทำจี้หยกในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางไปที่เมืองหยกในทันทีนะครับสถานที่แห่งนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับตลาดหยกนะครับจะมีการจัดงานประมูลตลาดหยกรวมถึงวางขายต่างๆแล้วแต่คนที่มีความสามารถในการวัดค่าของพวกมันเองนะครับซึ่งคนที่พาพระเอกไปมันก็จะเป็นหัวหน้าไปนะครับหรือว่าจะเป็นเจแวนของเรานั่นเองซึ่งตัวเธอก็ขออาสาจะพาพระเอกมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเองเพราะเนื่องด้วยที่ตัวเธอก็อยากจะรับรู้ถึงความสามารถของพระเอกเหมือนกันว่าพระเอกมีความสามารถขนาดไหนกันแน่ซึ่งในตอนนี้ตัวเธอก็ได้ขออาสาในการพาพระเอกมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเพราะว่ามันก็ยังมีคนนะครับซึ่งตัวเขาเองก็จะมีชื่อเสียงในเมืองหยกแห่งนั้นมากหรือว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการประเมินค่าหยกนั่นเองนะครับก็อยากจะรับรู้ถึงความสามารถของเพกรวมถึงก็อยากจะรู้จักกับเพกอีกด้วยหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางไปถึงยังสถานที่นั้นแล้วนะครับในตอนนี้ก็จะมีประธานอยู่หรือว่าคนที่มีความสามารถในการประเมินหยกนั่นเองนะครับเขาเองก็ได้ออกมาต้อนรับพระเอกเป็นอย่างดีนะครับแต่ก็พอได้เห็นพระเอกแล้วก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันไม่คิดเลยว่าพระเอกที่มีชื่อเสียงในการประเมินไม้ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นคนที่มีความสามารถและก็อายุน้อยมากๆด้วยเหมือนกันตัวเขาก็ได้กล่าวแนะนำตัวให้กับพระเอกได้รับรู้ไปนะครับหลังจากที่ทั้งสองได้ทำความรู้จักกันแล้วเรียบร้อยในตอนนี้มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ปรากฏขึ้นนะครับสิ่งสิ่งนั้นก็จะเป็นกระรอกน้อยนะฮะซึ่งพระเอกที่ได้เจอกับกระรอกน้อยตัวเขาหนึ่งก็ถึงกับรู้จักเลยนะครับกระรอกน้อยตัวนี้เป็นอาจารย์ของเขาให้มาในตอนนั้นเองมันก็ได้หายไปนะครับไม่รู้ว่ามันไปไหนที่แท้ก็ได้มาอยู่ยังสถานที่แห่งนี้เองนะครับตัวมันก็ต้องรีบมาหาพระเอกเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งมุ่งเดินทางมาถึงแล้วนะครับพวกเขาเองเป็นคนที่มาจากตระกูลเผิงนะครับคล้ายๆกับกองกำลังทหารมุ่งเดินทางมาที่เมืองหยกแห่งนี้นะครับเป็นคนที่ถูกเชิญชวนมาจากประธานอยู่รวมถึงประธานไปนั่นเองนะครับทั้งสองก็จะเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนนะครับแถมเมื่อประธานเผิงตัวเขาได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วตัวเขาก็ได้กล่าวแนะนำตัวให้กับพระเอกได้รู้จักนะครับเป็นนายน้อยจากตระกูลเผิงซึ่งตระกูลเผิงก็จะเป็นตระกูลที่ใหญ่อีกตระกูลหนึ่งนะครับผมมาที่นี่เพื่อมารักษาความปลอดภัยเพราะเนื่องด้วยที่ตระกูลลี่ก็คิดจะทำการครอบครองตลาดหยกแห่งนี้มันจะทำให้เสียสมดุลของพวกเขานั่นเองนะครับก็เลยมาที่นี่เพื่อมาจัดการกับตระกูลลี่ถ้าเกิดว่าตระกูลลี่คิดที่จะก่อการร้ายนะฮะแต่ในระหว่างที่นายน้อยเผิงก็อยากจะขอจับมือทำความรู้จักกับเพกให้มากกว่านี้นะครับในตอนนั้นเองก็จะมีกระรอกน้อยของเพกนะครับทำการพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีนายน้อยเผิงผู้นี้นะฮะมันก็คิดว่านายน้อยเผิงจะมาทำร้ายพระเอกนะครับก็เลยพุ่งเข้าไปเพื่อจะไปกัดนายน้อยเผิงแต่ทว่านายน้อยเผิงก็ทำการจับตัวมันเอาไว้ และก็คิดที่จะทำการทุ่มมาลงพื้นนะครับแต่พระเอกก็ได้ใช้มือของเขาในการปัดการโจมตีนั้นเอาไว้เหมือนกันจึงทำให้ทั้งสองก็ทำการปะทะพลังกันเล็กน้อยนะฮะปะทะพลังแบบว่าการต่อสู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับจนในตอนนี้ก็ทำให้เหล่าผู้ติดตามของนายน้อยเผิงในตอนนี้พวกเขาก็ได้ทำการเล็งปืนมาทางด้านของเพกเลยทีเดียวนะครับเพราะพวกเขาก็คิดว่าพระเอกจะทำร้ายหัวหน้าของพวกเขานะครับแต่ทว่าหัวหน้าของพวกเขาก็ได้ห้ามทุกคนเอาไว้ว่าในตอนนี้เป็นเพียงแค่การทักทายกันเท่านั้นนะครับซึ่งตัวเขาเองที่ได้รับรู้นะฮะว่าพระเอกมีทักษะในการต่อสู้นะครับก็อยากจะรับรู้ถึงทักษะนั้นเหมือนกันไม่ได้ต่อสู้มานานแล้วพอสมควรนะครับตัวเขาเองก็เลยได้ขอท้าสู้พระเอกในการต่อสู้กันในครั้งนี้นะครับซึ่งพระเอกเองก็ไม่ได้อยากที่จะสู้แต่อย่างใดตัวเขามาที่นี่เพื่อประมูลหยกเท่านั้นนะครับก็เลยไม่ได้มีท่าทีว่าอยากจะต่อสู้กับใครเลยแม้แต่น้อยนะฮะแต่เนื่องด้วยที่มันก็เป็นคำขอของนายน้อยเผิงนะครับตัวเขาก็รักในการต่อสู้มากๆในตอนนี้พระเอกก็เลยได้รับคำท้าไปเลยนะครับซึ่งในด้านชื่อเสียงของนายน้อยเผิงก็เรียกได้เลยว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆตัวเขาก็เคยได้เป็นแชมป์มวยเก่าเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ในการต่อสู้กับพระเอกก็ยากที่จะสามารถเอาชนะได้จริงๆนะฮะหลังจากที่พวกเขาทั้งสองได้พร้อมแล้วก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กันไปนะครับซึ่งนายน้อยเผิงถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะสามารถจัดการกับคู่ต่อสู้ไม่ได้อย่างมากมายแต่พอได้มาเจอกับพระเอกแล้วนะครับการโจมตีของเขาไม่เป็นผลเลยนะฮะทุกหมัดของเขาที่ได้ปล่อยไปเพื่อสัตว์พระเอกพระเอกก็สามารถป้องกันมันได้แบบชิวๆเลยทีเดียวนะครับจนในตอนนี้การต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองก็ได้จบลงไปนะครับผมคนที่เป็นผู้ชนะก็ไม่มีนะฮะเสมอกันในการต่อสู้ไปนะครับซึ่งพระเอกก็ไม่ได้เอาจริงแต่อย่างใดฮะยังไม่ได้งัดพลังที่แท้จริงในการเข้ามาต่อสู้เลยนะครับใช้เพียงแค่ทักษะในร่างร่างกายเท่านั้นในการต่อสู้นะครับผมแต่ก็จะเป็นเพียงแค่การต่อสู้เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์กันเท่านั้นนะฮะแถมในด้านการต่อสู้ที่ได้จบลงไปแล้วอาการป่วยของนายน้อยเผิงมันก็ได้กำเริบลงอีกครั้งนะครับตัวเขาก็ได้ล้มลงและก็นอนหมดสติลงไปจึงทำให้ทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันตกใจมากๆเลยครับผมโดยเฉพาะเหล่าผู้ติดตามของนายน้อยเผิงก็คิดว่าพระเอกได้ทำร้ายหัวหน้าของพวกเขาไปนะครับพวกเขาได้เล็งปืนมาทางด้านของพระเอกเพื่อทำการยิงพระเอกทิ้งเลยทีเดียวนะครับแต่ทว่าก็มีนายน้อยเผิงได้ห้ามเหล่าลูกน้องของพวกเขาเอาไว้นะครับว่าพระเอกนั้นไม่ใช่คนผิดแต่อย่างใดมันเป็นเพียงแค่อาการกำเริบของเขามันได้ปะทุขึ้นมาเท่านั้นนะครับผมจึงทำให้พวกเขาก็เลยได้ยอมสงบสติอารมณ์ลงไปนะครับแถมเมื่อพระเอกที่เห็นเช่นนี้แล้วตัวเขาก็ได้เดินเข้าไปหานายน้อยเผิงนะครับเพื่อทำการรักษานายน้อยเผิงเนื่องด้วยที่ตัวเขา ก็พอที่จะมีพลังในการรักษานะฮะแถมเมื่อพระเอกได้ทำการสัมผัสตรวจสอบดูอาการป่วยของนายน้อยผงแล้วตัวเขาก็พอจะรับรู้ได้เลยนะครับอาการป่วยที่เกิดขึ้นเกิดจากเส้นลมปราณที่ถูกทำลายไปบางส่วนนะครับเนื่องด้วยที่เกิดผลจากการฝึกฝนที่ผิดพลาดไปนะฮะจึงทำให้พระเอกก็พอที่จะมีวิธีในการรักษาถ้าเกิดว่านายน้อยเผิงยอมที่จะให้เขานั้นรักษาในครั้งนี้นะครับแต่ถ้าว่าผู้ติดตามของนายน้อยเผิงพวกเขาเองก็ไม่อยากที่จะยอมนะครับก็กลัวว่าพระเอกจะทำลายหัวหน้าของพวกเขาก็ได้ขู่พระเอกไปเลยถ้าเกิดว่าหัวหน้าของพวกเรานั้นเป็นอะไรไปแล้วล่ะก็ข้าจะไม่ยอมปล่อยชีวิตพวกเจ้าไปอย่างแน่นอนแต่พระเอกมีความมั่นใจในฝีมือนะครับพระเอกก็เลยได้ยอมรับคำท้านี้ไปนะฮะหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พานายน้อยเผิงเข้าไปรักษาในห้องรักษาในทันทีนะครับซึ่งการรักษาของพระเอกก็จะเป็นคล้ายๆกับการฝังเข็มนะครับเพื่อทำการฟื้นฟูเส้นลมปราณที่ถูกทำลายไปให้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งนะฮะซึ่งในการรักษาของเอกที่ผ่านระยะเวลาไปไม่นานตัวเขาเองก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับพระเอกรักษาเส้นลมปราณทั้งหมดที่ถูกทำลายไปจนกลับมาเป็นปกติจนได้แถมก็ยังมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับจึงทำให้นายน้อยเพิงในตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยทีเดียวนะฮะเพราะตัวเขาเองใช้วิธีไหนก็ไม่สามารถรักษาให้มันหายขาดได้แถมก็ยังไม่สามารถฝึกฝนให้แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยนะครับในตอนนี้พระเอกที่ได้รักษาเขาให้หายขาดไปก็ถึงกับปฏิญาณตนต่อพระเอกเลยทีเดียวนะครับว่าต่อจากนี้พระเอกจะได้กลายเป็นพี่น้องของเขาถึงแม้ว่าพระเอกจะตกอยู่ในอันตรายสักแค่ไหนนะฮะตัวเขาก็จะยอมช่วยเหลือพระเอกอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับผมจึงทำให้ทุกคนที่เห็นเช่นนี้แล้วก็ต่างพากันโล่งใจกันเลยทีเดียวนะฮะและก็รู้สึกดีใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับก่อนที่พวกเขาจะได้มุ่งเดินทางกันต่อไปซึ่งสถานที่ที่พวกเขานั้นจะไปมันก็จะเป็นตลาดหยกนะครับสิ่งที่พระเอกต้องการก็จะเป็นพวกหยกที่มีคุณภาพนะฮะในการทำจี้หยกของเขานั่นเองนะครับแต่ว่าการเดินทางในครั้งนี้นายน้อยเพิงก็ไม่ได้ไปกับเพกนะครับตัวเขาก็จะต้องมุ่งเดินทางเพื่อไปขัดขวางกับเหล่าตระกูลลีที่กำลังบุกเดินทางมาที่นี่เพื่อทำการยึดของตลาดหยกแห่งนี้นั่นเองนะครับหลังจากที่พวกเขาทั้งสองแยกย้ายกันไปพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงที่ตลาดหยกแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งสถานที่นี้ก็จะเป็นสถานที่ที่แบบว่ามีหยกมาวางขายมากมายนะฮะแล้วแต่คนที่มีความสามารถในการตรวจสอบสัมผัสดูถ้าเกิดว่ามีความสามารถในการตรวจสอบสัมผัสเห็นหยกที่มีค่าก็จะได้ค่าไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีความสามารถนั้นก็อาจจะขาดทุนได้เหมือนกันนะครับก่อนที่พวกเขาจะทำการแยกย้ายกันไปตรวจสอบหาหยกที่ต้องการในทันทีนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ มันก็จะมีทางด้านของนายน้อยลี่นะฮะตัวเขาก็มุ่งเดินทางมาถึงแล้วก็จะเป็นไอ้หนุ่มแว่นคนนี้ตัวโกงของเรื่องนี้เลยทีเดียวเลยครับผมซึ่งตัวเขาที่ได้มาเจอกับกลุ่มพระเอกแล้วนะฮะก็พอจะรับรู้ว่ากลุ่มพระเอกนั้นเป็นคนของนายน้อยเผิงที่มุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้นะครับแต่คนที่เขานั้นสนใจมากที่สุดก็จะเป็นหญิงสาวที่อยู่ข้างกายของพระเอกนะครับซึ่งตัวเธอก็จะมีนามว่าแม่นางชูเชียนายน้อยแว่นผู้นี้ที่ได้เห็นแล้วตัวเขานั้นก็รู้ได้เลยนะครับว่าแม่นางชูเชียผู้นี้จะเป็นหญิงสาวที่เขานั้นได้เคยเจอมาตั้งแต่เด็กอย่างแน่นอนนะครับมีความสนใจอยากได้ตัวเธอมาเป็นภรรยาแล้วเรียบร้อยนะฮะแถมทางด้านของเพกหลังจากที่ได้มาเห็นกับหินชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งตัวเขาก็สามารถสัมผัสได้เลยว่าหินชิ้นนี้จะต้องเป็นหินที่มีค่ามากๆแน่ๆแต่ทว่าในจังหวะนั้นก็จะมีนายน้อยแว่นนะครับตัวเขาก็ได้ปรากฏตัวมาหาพระเอกนะฮะและก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าหินชิ้นนี้เป็นหินที่ไม่ได้มีค่าอะไรเลยถ้าเกิดว่าเจ้านะประมูลไปมันก็ทำให้เจ้านะขาดทุนเปล่าๆเจ้านะเชื่อข้าเถอะเพราะข้านะเป็นนักประมูลหยกมาตลอดระยะเวลาห้าปีแล้วข้าไม่เคยทำการประเมินหยกที่ผิดพลาดเลยซึ่งตัวเขาก็มีความมั่นใจมากๆนะครับแต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้เชื่อแต่อย่างใดตัวเขาตัดสินใจแล้วว่าจะทำการซื้อหินชิ้นนี้นะครับเพราะตัวเขารู้ว่ามันจะต้องเป็นหินที่มีค่ามากๆแน่ๆและเมื่อพระเอกก็ไม่ได้เชื่อเขาแต่อย่างใดนะครับตัวเขาที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆก็ถึงกับบอกกับพระเอกเลยว่าเดิมพันกันเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าแพ้เดิมพันเจ้าต้องยอมมอบส่งสาวข้างกายมาให้กับข้าแต่ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นชนะข้าจะยอมทำตามที่เจ้านั้นต้องการเลยเหมือนกันซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็มั่นใจนะฮะว่ายังไงตัวเขาเองก็เป็นผู้ชนะตัวเขาเองเลยได้ยอมรับคำท้านี้ไปเลยทีเดียวนะครับซึ่งแม่นางชูเชียก็ไม่ได้ขัดพระเอกนะครับตัวเธอก็เชื่อมั่นในตัวพระเอกเหมือนกันนะฮะซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้ทำการตกลงรับคำท้ากันแล้วเรียบร้อยนะฮะพวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางมาที่ห้องตัดหินนะครับเพื่อตัดให้ได้รู้ว่าข้างในนั้นมันมีหยกล้ำค่าหรือเปล่านะครับซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ได้เดินเข้าไปตัดเองด้วยมือของเขาเลยทีเดียวนะครับซึ่งทุกคนก็ต่างกันคิดว่าหยกที่พระเอกนั้นกำลังจะตัดคงไม่ได้มีคุณภาพแน่ๆนะฮะหลังจากที่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับเป็นเพียงแค่หินธรรมดาเท่านั้นเลยทีเดียวจึงทำให้ทางด้านของนายน้อยลีผู้นี้ตัวเขานั้นก็มั่นใจเลยทีเดียวนะครับว่าหินที่พระเอกนั้นตัดออกมายังไงมันก็ไม่ได้มีค่าแน่ๆนะฮะแต่สิ่งที่พวกเขาคิดมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับหลังจากที่พระเอกนั้นได้ตัดหินนั้นออกมาทุกคนก็ต้องต่างพากันตกใจมากๆนะครับเพราะหินที่พระเอกนั้นตัดออกมานั้นด้านในประกอบไปด้วยหยกชั้นยอดเลยทีเดียวนะครับมันเป็นหยกน้ำแข็งหยกที่หายากมีมูลค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับผมจึงทำให้ทุกคนก็ต่างกันทึ่งมากๆเลยฮะไม่คิดเลยว่าการประเมินของพระเอกมันจะมีค่ามากมายขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับเป็นช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์และก็ปาฏิหาริย์เลยจริงๆนะครับแต่ว่าการที่พระเอกนั้นชนะตัวเขา มันก็ทำให้นายน้อยลีก็ถึงกับรู้สึกทึ่งและก็ตกใจมากเพราะในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตัวเขาไม่ได้เมินประเมินหยกผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พ่ายแพ้เลยทีเดียวนะครับ แต่ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะแพ้ เขาก็ไม่ได้ยอมรับความพ่ายแพ้แต่อย่างใด ในตอนนี้ก็ได้พูดบอกกับเพกไป ว่าพวกเจ้าไม่มีใครออกมาจากที่นี่ได้แน่ๆเขาก็ได้แนะนำตัวให้กับเพกได้รู้จักเลยทีเดียวนะฮะว่าตัวข้านะก็จะเป็นนายน้อยลีเป็นนายน้อยที่มาจากตระกูลลี่ยังไงล่ะ การที่พวกข้ามาในวันนี้ ก็เพื่อยึดครองตลาดหยกแห่งนี้ให้เป็นของพวกข้า พวกเจ้าก็จะไม่มีใครที่จะสามารถออกมาจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียว แต่สิ่งที่เขานั้นต้องการในตอนนี้ ก็จะเป็นพระเอกและก็แม่นางซูเซียนะครับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ออกไปจากที่นี่ซะ ซึ่งในตอนนี้ก็จะมีหัวหน้าไปแล้วก็หัวหน้าอยู่นะฮะ ทั้งสองก็อยากจะอยู่กับพระเอกนะครับ อยากอยู่ร่วมเป็นร่วมตายกับพระเอก แต่ว่าพระเอกก็ได้บอกให้ทั้งสองออกไป ตัวเขาจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้แน่นอนนะครับ ซึ่งทั้งสองก็ทำตามที่พระเอกบอก พวกเขาก็ออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็จะมีกลุ่มของนายน้อยลี ตัวเขาเองก็ไม่รอช้าในการยิงพระเอกไปเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าการยิงของเขาก็ไม่เป็นผล พระเอกมีพลังแห่งการหยั่งรู้และก็หยุดทุกอย่างได้นะฮะ พระเอกสามารถหยุดการโจมตีหรือว่าหยุดลูกกระสุนของกลุ่มนายน้อยลีได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยิงมาในรูปแบบไหนก็ตามครับ ยิงมาแบบรัวเข้าใส่พระเอก พระเอกก็สามารถหยุดได้หมดเลยนะฮะ จึงทำให้พวกเขาก็ต่างพากันทึ่งเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าพระเอกจะมีพลังแบบนี้นะ หยุดแม้กระทั่งลูกกระสุนของพวกเขาได้ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้อยากมีเรื่องแต่อย่างใด ตัวเขาก็ได้บอกกับกลุ่มนายน้อยรีบไป ข้ามาในวันนี้เพื่อมาประมูลหยกเท่านั้น ข้าไม่อยากมีเรื่อง ถ้าเกิดว่าคำขอของข้าในการเดิมพันในครั้งนี้ ข้าขอให้พวกเจ้านะปล่อยข้าออกไปจากที่นี่ซะ ซึ่งพวกเขาก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกไปนะฮะ ยอมปล่อยพระเอกนั้นออกไปจากที่นี่ แต่ก็ยังได้พูดบอกกับเพกไปเหมือนกัน ถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะออกไปจากตลาดยกนี้ได้ แต่พวกเจ้าไม่มีทางออกไปจากเมืองแห่งนี้ได้แน่ๆ เพราะคนของข้าได้ล้อมรอบสถานที่แห่งนี้ไว้แล้วยังไงล่ะ ทุกคนที่เข้ามาที่นี่จะต้องตายทั้งหมดเท่านั้น และตลาดยกมันก็จะเป็นของข้าเพียงแค่คนเดียว แต่ก็จบกันไปก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่หกนะฮะสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมาต่อให้อีกในวันพรุ่งนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย